วันนี้ Prop Helpers พาทุกคนมาดูโครงการ Low Rise Style Resort จากอนันดา Development จำกัดมหาชนค่ะ จากประสบการณ์นะคะที่ดูคอนโดมาหลายที่มากๆ ขอบอกเลยว่าโครงการนี้เนี่ยติด top three ในดวงใจของ Prop Helpers เลยล่ะค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือที่นี่เนี่ยส่วนกลางอลังการมากขนาด ห้า ไร่เลยนะคะ กับจำนวนยูนิตเนี่ยแค่ หนึ่งพันหกร้อย ยูนิตเท่านั้นเอง โดยที่นี่เนี่ยแบ่งส่วนน้ำออกเป็นทั้งหมด สาม โซน คือ Beach Zone Island Zone และ Cliff Zone ค่ะ โดยขนาดสตาร์ตตั้งแต่สตูดิโอ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร จนถึง two bedroom สี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ ชีวิตที่นี่เนี่ยน่าอิจฉาสุดๆ เพราะนอกจากจะมี Oasis ใจกลางเมืองที่บ้านของคุณเองแล้ว ยัง Work Life Balance Work from anywhere ได้อย่างแท้จริงค่ะ เรื่องความสะดวกสบายไม่ต้องพูดถึงเพราะมี Max Value ในโครงการเลยเดินมาอีกนิดก็เป็นจุดพักรถปตทแล้วค่ะ ขึ้นทางด่วนก็ง่าย บี ที เอส ก็ใกล้ไปห้างใหญ่ก็สะดวกค่ะ ทั้ง True Digital Park Mega IKEA The Bangkok Mall สะดวกมากค่ะ ดูมาขนาดนี้เนี่ยอยากอยู่แล้ว โอ้โห นับถือการออกแบบเขาเลยค่ะ ฟังก์ชันเลิศดีไซน์สวย ห้องนี้เนี่ย one bedroom สามสิบสี่ ตารางเมตร แค่ หมื่นสองพัน เท่านั้นเองค่ะ และนี่คือ Elio Del Ray สุขุมวิท หกสิบสี่ ต้องการปล่อยเช่าหรือหาห้องเช่าที่ Elio Del Ray Elio Sukhumvit หกสิบสี่ และ The Nest สุขุมวิท หกสิบสี่ ติดต่อเรามาได้ที่ ไลน์ at prophelpers ผู้ช่วยอสังหาคนใหม่ คู่ใจคุณ